ดีค่ะมื้อนี้เมนูเด้อค่ะ สิพาซุปเห็ดกระด้างค่ะ นี่เห็ดกระด้างค่ะจ้า แล้วก็เอาปลาทูไปย่างไฟนะคะ แล้วก็มาแกะปลาทู แล้วก็ใส่อันนี้เอาไปต้มนะคะเห็ดกระด้างนี่ไปต้มจนเปื่อยแล้วก็มาสับค่ะ แล้วก็จะมีถั่วใส่ด้วยนะคะ มีดอกแคใส่ด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่ใส่ลงไปค่ะ จ้าเพื่อให้มันครบองค์ประกอบนะคะ แล้วก็ตำค่ะบัดนี้แม่น นี่แหละค่ะซุปเห็ดกระด้าง วิธีซุปเขาก็ตำไปเรื่อยๆค่ะ จนเครื่องปรุงนี่มันเข้ากันก่อนนะคะ เราอย่าเพิ่งไปใส่เครื่องปรุงนะคะตำส่วนประกอบนี่ให้มันเข้ากันก่อนค่ะจ้าตำแบบนี้แหละค่ะตำไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ นี่ ตำจนมันเข้ากันพุ่นละค่ะ ให้มันถั่วมันแตก ให้ถั่วมันแตก ให้ปลามันละเอียด แล้วก็ ให้ดอกแคมันอัน เข้ากันพุ่นละค่ะจ้า จ้าตำก็พอประมาณนี้สิละค่ะ จ้าแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะทีเนี้ย จ้า ครบแล้วก็ใส่เลยค่ะ พริกป่นลงไปชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำปลาร้าลงไปด้วยค่ะเด้อน้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาลงไปนะคะ จ้า ขาดไม่ได้ค่ะ ใส่ผงนัวนะคะ ผงนัวลงไปค่ะโอ้ยตามแพทย์สั่ง <laughs> จ้า ก็ซอยหอมใส่บัดนี้ค่ะ ซอยหอม มีหอมมีอันนี้ด้วยค่ะแม่นค่ะ ก็ซอยหอมใส่ค่ะ แม่นค่ะ ใส่หอม ใส่ผักชีด้วยค่ะเด้อผักชีเฮา ผักชีหอมนี่แหละค่ะ แม่นค่ะ ใส่พริกหอมลงไปค่ะ แม่น ใส่ชีหอม ใส่หอม ผักชีใบเลื่อยด้วยนะคะเนี่ยใส่ลงไปค่ะ แม่ก็เด็ดเอาเลยค่ะ แล้วก็ขะใส่สะระแหน่ค่ะ ลงไป ตำเครื่องปรุงบัดนี้ค่ะ ปรุงแล้วก็ตำบัดนี้ค่ะตำให้มันเข้ากันนะคะ จ้าตำให้มันเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ซีมเบิ่งค่ะ ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วก็ อืมค่ะ ยั่วๆค่ะ